สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beautiful Blue Sky Channel นะคะ เปิดคลิปกันด้วยหน้าสดของจ๋านะคะ ก็คือวันนี้นะคะจ๋าก็จะมาแต่งหน้านะคะ ด้วยเครื่องสำอาง Sis2Sis นะคะ ซึ่งเครื่องสำอาง Sis2Sis เนี่ยนะคะ หลายๆคนคงเห็นผ่านตามาแล้วนะคะ ซึ่งจ๋าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือมีโอกาสได้ลองใช้บางอย่างของ Sis2Sis มาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือยังไม่เคยแบบลองแต่งหน้าด้วยแบบว่า Sis2Sis แบบ full option เลยนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เครื่องสำอาง Sis2Sis ส่วนใหญ่นะคะ ที่จะได้มาก็คือเป็นรูปแบบซองแบบนี้นะคะ ซึ่งมันพกพาค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมาสคาร่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแป้งพับนะคะ คือจะทำใบเสร็จที่ซื้อมาของเครื่องสำอาง Sis2Sis ที่จะมาแต่งวันนี้นะคะหายไปไหนไม่รู้นะคะ ซึ่งแต่ละตัวก็ไม่ได้ราคาสูงมากนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ตัวแรกที่จะเริ่มนะคะ ก็จะเป็นการลงรองพื้นนะคะด้วย 99% Hyaluron Plumping Smooth Skin with Long Lasting Full Coverage นะคะ SPF 50 PA บวกบวกนะคะ เป็น Hya Matte Foundation นะคะ สีที่จ๋าจะใช้นะคะ จะเป็นสี N2 นะคะ ซึ่งจะเป็นสีที่เป็น Undertone ขาวเหลืองนะคะ คือที่ร้านน่ะที่จ๋าไปซื้อมานะ มันจะมี ตัว Hya Matte Foundation ตัวนี้อยู่ 2 สีนะคะ อันแรกก็จะเป็น N1 นะคะ ซึ่ง N1 เนี่ยก็จะเป็น undertone ขาวชมพูนะคะ ซึ่งจะเป็น undertone ขาวเหลืองนะคะ ก็เลยเลือกสี N2 มานะคะ ขนาดบรรจุอยู่ที่ประมาณ 5 กรัมนะคะ เดี๋ยวจะใช้ฟองน้ำในการลงรองพื้นนะคะ ฟองน้ำนี้ไม่ใช่ของ Sis2Sis นะคะ อันนี้เป็นฟองน้ำที่ซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ เนื่องจากวิดีโอนี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายที่ห้องนะคะ แล้วก็ลืมหยิบกระจกออกมานะคะ งั้นจะขอแกะกระจกจากแป้งพับนี้นะคะ หวังว่าแป้งพับนี้จะมีกระจกให้นะคะ ขอแกะเลยนะคะ อันนี้เป็น Sis2Sis Hya Foundation Powder นะคะ สี N2 ปริมาณสุทธิ 7 กรัมนะคะ ซึ่งน่าจะเข้าได้ดีกับตัว Foundation ตัวนี้นะคะ ขอให้มีกระจกนะจ๊ะ ลุ้นมากเลยอะถ้าไม่มีกระจกก็คือแบบ อ๋อ มีกระจกอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มลงรองพื้นก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นสีของรองพื้นนะคะ เหมือนจะเข้มกว่าสีหน้าจ๋านิดนึงนะ แต่ว่าก็น่าจะให้ finish look ที่สวยอยู่นะ สีรองพื้นจะเข้มกว่าผิวหน้าจ๋านะคะ แต่ก็น่าจะพอดีกับสีคอนะคะ ตอนนี้จ๋าก็ลงรองพื้นเสร็จไปแล้วนะคะ ครึ่งหน้านะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ หน้าฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีความที่ว่ามันปกปิดนะคะ เขาเขียนว่าเป็น full coverage เนาะปกติค่ะจะมีจุดด่างดำตรงนี้นะคะ พอลงรองพื้นไปค่ะ ก็คือค่อนข้างกลบได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปลงรองพื้นทั้งหน้านะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้จ๋าก็ลงรองพื้นทั้งหน้าแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ลงทั้งหน้าไปนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแมตต์มากนะคะ สีรองพื้นนะคะ อาจจะเข้มกว่าผิวหน้าไปนิดนึงนะคะ แต่ก็คือโอเคค่ะ แต่ว่ามันเป็น finish ที่แบบกำลังสวยนะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามันจะติดเหลืองค่อนข้างเยอะนะคะ ดูจากในกล้องก็น่าจะแบบเห็นอยู่นะ แต่ก็โอเคนะคะ ก็คือมันก็จะพอดีกับสีคอเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะลงตากับแก้มนะคะ ด้วย Sis2Sis นะคะ Lip Eye Cheek Creamy Matte นะคะ สี 11 นะคะ สี Honey Rose นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจ๋าก็ใช้ตัวนี้นะคะ ทั้งตาแล้วก็แก้มแล้วก็ปากนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลงตากับตัวแก้มก่อนนะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแปรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะใช้อันนี้นะคะ กับแปรงของจ๋านะคะ แปรงที่จ๋านำมาวันนี้ก็ไม่ใช่ของ Sis2Sis นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีนะคะของตัว Sis2Sis Lip Eye Cheek Creamy Matte สี 21 นะคะ อันนี้เป็นแปรงของจ๋าเองนะคะ สีชัดมากเลยอะได้ไปนิดเดียวคือแบบว่าสีชัดมากเลย อันนี้จะทาทั่วเปลือกตาเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือทาตาเสร็จแล้วนะคะ ด้วยตัว Lip Eye Cheek ตัวนี้นะคะ ก็ตอนแรกที่จิ้มมาค่ะ รู้สึกว่าสีมันค่อนข้างชัดนะคะ แต่พอเราเกลี่ยไปบนเปลือกตาก็คือมันพอดีกับสีตาอยู่นะ คือตอนแรกตกใจมากเพราะเป็นสีชมพูที่ชัดมากเลยนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้เบนเข้ากับตานะคะ แต่พอเราเบลนเข้ากับตาปุ๊บเนี่ยมันก็จะพอดี ตาเราเลยนะคะ ต่อไปนะคะอาจารย์ก็จะแต่งแก้มนะคะ ก็จะใช้นะคะ สีเมื่อกี้นะคะ กับตัวฟองน้ำนะคะ อีกด้านหนึ่งเนาะที่เราไม่ได้ ลงรองพื้นไว้นะคะ อันนี้ก็คือทาแก้มเสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้างนะคะ แต่ว่าจ๋ามีความรู้สึกว่ามันแมตต์มากนะคะ คือพอแต้มลงไปอะค่ะ แล้วพอใช้ตัวฟองน้ำในการกดค่ะจ๋ารู้สึกว่ามันแห้งเร็วมากนะคะ เดี๋ยวจ๋านะคะจะผสมดีๆตัวนี้นะคะ ให้มันมีความเหลวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ รู้สึกว่ามันแห้งเร็วมากเลยอะอันนี้จ๋าก็ผสม ตัวดีๆนะคะ เพื่อให้มันเหลวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ กับตัวตาแก้มปากของเรานะคะเนี่ยถ้าผสมดีๆเรารู้สึกว่ามันจะเกลี่ยง่ายกว่านะ เมื่อกี้คือมีแค่ตัวเนี่ยอันเดียวอะไม่น่าจะรอดสำหรับคนผิวแห้งอย่างจ๋านะ อันนี้เป็น DD นะคะ DD ก็ของ Sis2Sis เหมือนกันนะคะ เป็น DD แตงโมนะคะ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ผสมกับอันนี้นะคะ แล้วก็ tap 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 ลงไปบนหน้านะคะ ตอนนี้ก็ลงแก้มทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจักก็จะลงแป้งนะคะ ผสมรองพื้นนะคะ Hya Matte ตัวนี้นะคะ คือตัวแป้งอะพับอะ packaging โอเคอยู่นะ ก็คือเป็นแบบสีชมพู Sis2Sis แล้วก็เป็นแบบพลาสติกสีดำซึ่งมีความแข็งแรงพอสมควรนะคะ แล้วก็ให้พับมานะคะอันนี้เป็นสีแป้งนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้พับในการกดก่อนนะ แต่ถ้าไม่รอดก็คือจะใช้แปรงนะ เพราะปกติเป็นคนใช้แปรงในการลงแป้งอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ค่อยใช้พับเท่าไหร่ แต่ว่าเขาให้พับมาแล้วก็เราก็จะลอง ตอนนี้ ลงแป้งบริเวณคางนะคะ กับรอบริมฝีปากนะ รู้สึกว่าการใช้พับทำให้การลงแป้งของจันหนาไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะใช้แปรงในการลงแทนนะคะ ตอนนี้ก็ลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ มีความรู้สึกว่า พอแป้งกับรองพื้นน่ะมันอยู่ด้วยกันบนหน้า หน้าคือมีความแมทมากนะคะ แต่รู้สึกว่ามันอาจจะหนาไปนิดนึงแล้วติดเหลืองไปหน่อยนึงนะคะ เขียนคิ้วกันก่อนดีกว่า ดินสอเขียนคิ้ววันนี้นะคะ ก็จะเป็น Sis2Sis All Day Eyebrow Pencil สี 01 นะคะ สี Oak Brown นะคะ ก็คือตอนที่ไปซื้ออะมันไม่มีสีอื่นเลยนอกจากสีนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่า จะอ่อนไปไหม เพราะปกติก็คือเป็นคนที่ผมดำมากนะคะ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ ก็จะมี2ด้านด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นด้านที่เป็นแปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ดินสอนะคะโอเคเดี๋ยวจะใช้แปรงอันนี้ในการปัด แป้งออกก่อนนะ คือแบบ จุบุมากเลยอะอันแบบว่าแปรงก็คือมีความจุบุจุบิมากเลย สีโอ๊กบาวนะคะดินสอก็คือเป็นสีน้ำตาลที่ติดสีแดงนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้ากับหน้าเราหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แปรงที่มันจุบุจุบินะคะ ซึ่งมันเล็กมากนะคะ ตรงนี้ในการจัดทรงคิ้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดินสอเขียนคิ้วมีความติดน้ำตาลติดแดงนะ แต่ก็ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้แบบมีความรู้สึกว่ามันโดด ไปเท่าไหร่ เขียนคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อย ปัดคิ้วจัดทรงคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็ อันเนี้ยอยากให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงอะมันแบบ จุบุไปนิดนึง เนื่องด้วยว่า ร้านที่จ๋าไปซื้อนะคะ ไม่มีอายไลเนอร์นะคะจ๋าก็เลยจะปัดมาสคาร่าโดยที่ไม่เขียนอายไลเนอร์นะคะ แต่ปกติ everyday รู้จักไม่เขียนอายไลเนอร์นะ วันนี้ก็เลยจะมีความ soft ลงไปนิดนึงนะคะ มาสคาร่าที่ได้มาวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Sis2Sis Pro Gro Mascara นะคะ 02 นะคะ จะเป็นมาสคาร่าที่มีบำรุงนะคะด้วย Hemp Seed Oil นะคะบำรุงงัดขนตายาวหนางอนเด้งนะคะ มาดูกันว่าจะยาวหนางอนเด้งเหมือนที่เขาเคลมไว้ไหมนะคะ แต่ดูแบบลักษณะแท่งอะคืออันนี้แบบถ่ายจากลักษณะแท่งก่อนเลยนะ คือยังไม่เห็นข้างในเป็นไงนะ แต่คิดว่าหัวมาสคาร่าต้องเป็นอ้วนแน่นอน มาดูกันนะว่าอ้วนจริงไหม อุ้ยไม่อ้วน เป็นแบบมาสคาร่าที่ทำให้ขนตายาวอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ คือปกติแล้วจะเป็นคนที่ไม่ดัดขนตาก่อนปัดมาสคาร่าอยู่แล้วนะคะ โอ้ my god เห็นใช่ไหมคะว่าข้างที่ปัดกับข้างที่ไม่ปัดต่างกันมากเลย อันนี้คือแบบยาวขึ้นมาจริงๆอ่ะ ดูสิเฮ้ยมาสคาร่าใช้ได้มากเลยเนี่ย โอ้ my god อันนี้คือปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วนะคะ ก็คือแบบว่า อย่างที่เขาเคลมไว้เลยอ่ะ คือมาสคาร่าทำให้ประทับใจมาก งัดขนตายาวหนางอนเด้งดูดิ คือแบบตาก็คือเปลี่ยนไปเลยนะคะ ขนตาก็คือมีความยาวขึ้น โอ้ยดีดีอันนี้ชอบมาก Sis2Sis Pro Gro Mascara นะคะ เดี๋ยวเรามา finish look นี้ด้วยการทาปากนะคะ คือต่อจากนี้จะใช้อันนี้เป็นลิปสติกอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจากก็จะเอาตัวแปรงเนี้ยลงกับปากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทาลิปเสร็จแล้วนะคะ ก็ค้นพบว่านะคะ ตัว ตาแก้มปากตัวนี้นะคะ เหมาะกับการทาปากที่สุดนะคะ ก็คือให้ finish ของปากที่แบบ matte นะคะ แล้วก็สีค่อนข้างชัดนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอาง Sis2Sis นะคะ ตัวที่จ๋าชอบมากที่สุดนะคะ ในผลิตภัณฑ์ Sis2Sis วันนี้ที่นำมาแต่งนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ตัว Pro Gro Mascara Sis2Sis นะคะ ทุกคนดูสิขนตาคือมีความแบบยาว แล้วก็มีความแบบงอนอย่างเห็นได้ชัดนะคะอันนี้คือไม่มีการดัดขนตาใดๆทั้งสิ้นนะคะ มาสคาร่าแท่งนี้นะคะ ก็น่าจะเป็น favorite item นะคะ ชิ้นต่อไปของจ๋าแน่ๆเลยค่ะสำหรับเครื่องสำอาง Sis2Sis นะคะ ก็หา ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ คนคือตอนนี้เราก็แบบแต่งหน้าเราใช้ชีวิตไปได้สักพักหนึ่งแล้วใช่ปะเรามีความรู้สึกว่า คือแบบถ่ายรูปออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ย คือหน้าเราแบบว่า คือมีความนัว มีความนวล มีความสวยนะคะ ก็เลยคิดว่าตัว Hya Matte ตัวเนี้ย จ๋าน่าจะได้แบบซื้อใช้ต่อแน่ๆเลยนะคะ คือตอนแรกอะคิดว่ามันแอบติดเหลืองไปนิดนึงนะ แต่พอหลังจากที่แบบได้ใช้ชีวิตได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยหน้ามันยัง matte อยู่หน้ามันไม่มีความมันแล้วก็ไม่มีความเป็นสังขยาเลยนะคะ น่าจะเป็นอีกตัวนึงนะคะ ที่จ๋าได้ใช้ต่อแน่ๆนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ